น้องเป็นต่อครับ 95 คะแนนเคมี A-Level นะครับในปีนี้ซึ่งได้เข้ากำลังจะเข้าสู่รั้วนะครับผมนะคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผมนะ สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้พบกับพี่เคนอีกครั้งหนึ่งนะครับและเมื่อเรามาเจอกันเราก็จะคุยเกี่ยวกับเคมีนะครับของ On Demand นะครับผมนะใครที่เข้ามาติดตามรายการของเราฝากติดตามนะครับผมโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ On Demand กันก่อนนะครับผมวันนี้นะครับผมมาในธีมของชินหวนนะครับผมนะขึ้นคำศัพท์ด้วยนะฮะชินหวนนะครับแปลว่าข่าวสารนะครับผมนะน้องนะครับผมนะเป็นต่อนะครับผมซึ่งได้สอบติดนะครับผมนะในรุ่นเด็ก 66 ใช่ไหมครับมัดๆกันเลยนะครับผมนะก็เริ่มต้นจากขอให้น้องเป็นต่อแนะนำตัวหน่อยละกันครับ
ครับ ชื่อรวิภาส ภาณุเจตนะครับ ชื่อเล่นชื่อเป็นต่อ ตอนนี้ติดแพทย์จุฬาครับ
เป็นว่าที่นิสิตแพทย์ของจุฬานะครับผมนะเป็นต่อครับเบื้องต้นก็จะต้องถามก่อนเลยนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบไปครับผมนะคะแนนเป็นต่อเนี่ย
ใช่
ค่อนข้างสูงเราถามมาเคมีได้เท่าไหร่นะครับ
ครับ เคมีได้ 95 คะแนนครับ
95 เต็มร้อยนะครับผมนะ95 เต็มร้อยซึ่งก็แปลว่าทำผิดแค่ข้อเดียว
ครับข้ออัตนัย1ข้อ
ถูกไหมครับ อัตนัย1ข้อนะครับก็คือในบรรดาข้อสอบทั้งหมดเนี่ยเป็นต่อทำผิดแค่ข้อเดียวโดยรวมๆเนี่ยนะครับผมตลอดชีวิตม.ปลายที่เป็นต่อเรียนมาเนี่ย เคมีจัดอยู่ในวิชาที่ง่ายกลางหรือว่ายากในความรู้สึกของเราครับ
กลางๆแล้วกันครับ
กลางๆใช่ไหมครับกลางๆนี่ขนาดรู้สึกอะไรฮะกลางๆน่าสนใจตรงที่ว่าผ่านช่วงโควิดมาถูกไหมครับนะครับตอนเรียนม.ปลายนี่โควิดยาวนานไหมครับในช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์
ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยาก ใช่ เกือบ2ปีครับแล้วคือขึ้นม.4 มาก็เป็นออนไลน์ประมาณครึ่งหนึ่งม.5 ก็คือออนไลน์เต็มตัวไม่ได้ไปโรงเรียนเลยสักวัน
อ๋อแปลว่าหลักๆแล้วก็คือเรียนออนไลน์
ใช่อยู่บ้านทั้งวัน
ถูกต้องไหมครับ เคว้งอะไรไหม
จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าก็เหมือนก็เตรียมตัวมาเรื่อยๆอะครับแบบว่าก็มีตั้งใจเรียน
อ๋อ
<laughs> ก็พยายามตั้งใจเรียนให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ได้แสดงว่าเราก็แม้ว่าเราจะเป็นออนไลน์แต่เราก็มีวินัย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 มาสม่ำเสมอถูกไหมครับ
ครับอาจจะเป็นด้วยความที่ว่าอยากเป็นหมอแล้วก็แบบตั้งใจมากว่าต้องเป็นให้ได้อะไรเงี้ย
มีเป้าหมายเร็วรู้เป้าหมายเร็ว
ใช่รู้เป้าหมายให้เร็ว
เคมีเนี่ยนะครับผมเรามีประสบการณ์ในการ เข้าพวกสอวนโอลิมปิกหรือแข่งขันอะไรที่เป็นเคมีบ้างไหมครับ
ของผมมีเป็นตอนม.5 ครับไปสอบสอวน
ทำไมเลือกสอบเคมีครับ มันมีหลายวิชาเนาะ
ก็ตอนนั้นก็ชอบเคมีรู้สึกสนุกกับมันแล้วก็เลยรู้สึกว่าลองดูสักหน่อยว่าถ้าทางสายสวนเราจะได้ไหมอย่างนี้
รู้สึกว่าคลิก ครับผม
ก็ได้ไปถึงค่ายสอง
คือพื้นฐานเคมีดีมาตลอดชีวิตการเรียนม.ปลายนะครับผมเท่าที่ดูเนี่ยก็คือไม่ได้เรียนพิเศษอะไรเยอะแยะกับเกี่ยวกับตัวเคมีแต่ว่าช่วงใกล้สอบอะอะไรมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเรียนพิเศษแล้วทั้งที่ความจริงแล้วเราเด็กสวนมันคือมันพื้นฐานมันดีมาตลอดครับ
ครับ จริงๆสวนกับA-Level เนี่ยมันก็สไตล์มันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆขนาดนั้นเนาะแล้วก็
เคมีใช่ไหมครับ
แล้วเราก็ เหมือนอยากที่จะมาเหมือนสรุปกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่ามันยังไงอย่างเงี้ยในวิชานี้แล้วก็อยากได้โจทย์เพิ่มเติมอยากจะหาโจทย์ที่ฝึกทำอยากลองจับเวลาอยากลองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยให้เวลากับเคมีในช่วงท้ายๆเลยหรือเปล่าครับหรือว่าแบบพูดถึงการเรียนพิเศษนะครับเราเรียนช่วงประมาณไหนครับ
จริงๆอย่างที่บอกว่ามันก็อ่านเหมือนทุกวิชามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ก็มาเหมือนก็มันก็ต้องมีมาสรุปตอนท้าย
เราเริ่ม upskill ตอนประมาณเดือนช่วงเดือนไหนพอจะจำได้ไหมครับพี่จะดูว่าเนิ่นหรือไม่เนิ่น
อืมถ้าจริงๆ upskill นี้มันท้ายๆเลยอะแบบ
เพราะจริงๆแล้วเคมีเป็นวิชาที่เรารู้สึกถนัดถูกปะ
ใช่มันก็มาแบบช่วงท้ายๆแบบใกล้ๆใกล้ๆจะปีใหม่ก่อนสอบ
แสดงว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าการที่เราเตรียมตัวมาอย่างสม่ำเสมอครับมันทำให้เราไม่จำเป็นต้องล่วงหน้ามากทีนี้พี่ขอถามหน่อยว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปแล้วเราเป็นคนอีกคนหนึ่งเป็นต่ออีกคนหนึ่ง หมายความว่าม.4 ก็ ไม่ได้สม่ำเสมอการเรียนม.5 ก็ไม่ได้สม่ำเสมอเนี่ย เราคิดว่า เป็นต่อคนนั้นน่ะ ควรจะต้องเริ่มกลับมาขยันเนี่ยช้าที่สุดมันคือเมื่อไหร่ครับ
ช้าที่สุดเหรอครับตอนที่ on demand เปิดคอร์สสรุปเนื้อหาแล้วกันครับ
<laughs> ก็คือ
<laughs>
ประมาณเปิดเทอมหนึ่งของม.6 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อนะฮะเนี่ยเคล็ดลับของการสม่ำเสมอจริงๆของเราคืออะไรอ่ะ
อะไรประมาณนั้น เป้าหมายที่มันชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็มีพ่อแม่ที่คอย support มาตัวผมก็ อยากจะเป็นหมอผมก็เลยเหมือนตั้งใจเรียนเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่อยากได้
คำถามต่อไปนะครับพี่อยากจะถามว่าใช้แร็กยี่ห้ออะไรครับ
เออ
พี่รู้สึกว่าแบบมันทนทานมากนะคือระหว่างที่พูดเนี่ยผมไม่กระดิกเลยนะฮะแซวเล่น
ก็
<laughs> โดยรวมรู้สึกว่าพี่เป็นคน สอนแล้วรู้สึกว่าเร็วไปไหมช้าไปไหมยังไงครับ speed ขอคำพูดเนี่ยวิจารณ์เนี่ยอยากรู้
ก็จริงๆก็ ไม่ได้เร็วไปไม่ได้ช้าไปนะครับในความรู้สึก
เท่าที่ฟัง
ก็ดีแล้ว
น่าจะแค่เป็นคนใส่อารมณ์ตอนพูดทำให้รู้สึกว่าพูดเร็วใช่ไหมครับ
เพราะจริงๆแล้วถ้าเร็วไปช้าไปก็กด
กดพอส
กอด pause กดอะไรได้อยู่แล้ว
ใช่ไหมครับผมอันนี้จริงจริงสุดท้ายนี้นะครับพี่อยากจะฝากนะครับผมให้น้องเนี่ยได้น้องเป็นต่อได้ฝากถึงรุ่นต่อๆไปนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นน้องที่จะซิ่วก็ดีหรือจะเป็นน้องที่เตรียมตัวสอบต่อไปก็ดีนะครับว่า เราควรจะมีแนวทางยังไงเพื่อที่จะทำให้เขาเรียนอย่างสม่ำเสมอเหมือนกับเป็นต่อแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบ smooth as silk landing นิ่งๆ
อ่า <chuckles> อยากให้หาตัวเองให้เจอนะครับว่าเราอยากจะเป็นอะไรแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายของเราอ่านหนังสือเรียนเยอะๆแล้วก็ ฝึกโจทย์ฝึกลองจับเวลาดูอย่างเงี้ยครับฝึกลองทำข้อสอบแต่ก็ต้องอย่าลืมพักผ่อนนะครับแบ่งเวลาให้ตัวเองพักบ้างได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอาจจะเล่นเกมก็ได้หรืออะไรก็ตามที่เราชอบนะครับเราจะได้ เข้าสู่รั้วมหาลัยเข้าสู่เป้าหมายของเราพร้อมกับรอยยิ้มครับ
อ๋อ นะฮะเฉิงกงนะครับผมแล้วก็ <laughs> เวเชียวด้วยนะครับเฉิงกงก็คือ success นะครับแล้วก็เวเชียวแปลว่ารอยยิ้มนะครับผมนะวันนี้พี่เคนนะครับก็ขอบคุณนะครับจบสวยมากนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากติดตามนะครับทั้งพี่เคนและ On Demand นะครับทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับผมวันนี้พี่เคนลาไปก่อนนะครับพร้อมน้องเป็นต่อนะครับผมวันนี้ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราเรียน upskill ปกรุ่นไหนนะครับ
<laughs> พญานาคอะครับ
พญานาคปกพญานาคนะครับสวยงามมากถูกไหมฮะ
สวย
เหมือนกับยัดคำพูดเข้ามาในปากน้องว่าปกสวยนะฮะ